คุณผู้ชมคะมะดันนะคะพืชเศรษฐกิจของตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกได้ถูกนำใบนะคะมาต่อยอดเป็นไข่เค็มมะดันจากแนวคิดของโครงการทหารพันธุ์ดีโครงการในพระราชดำริซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ของดีของจังหวัดนครนายกที่ได้จัดจำหน่ายภายในงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยค่ะ
ป้าตุ่มคะทำไมที่นครนายกถึงปลูกมะดันเยอะขนาดนี้คะ
เพราะว่าพื้นที่เราตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ลุ่ม แม่มีแม่น้ำมีน้ำน่ะท่วม และปลูกข้าวก็ไม่ค่อยได้ผล ก็เลยเอามาดันเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นพืชทนแล้ง น้ำท่วมบางทีท่วมถึงขนาดนี้มันก็ไม่ตาย แล้วพอหน้าแล้งก็ยังอยู่ได้ ตัวกลุ่มป้าเนี่ยชื่อว่ากลุ่ม กลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหารน่ะก็คือเราก็เอาใบเนี่ย เอาไปเป็นตัวพอกไข่เค็มมะดัน เราจะใช้ได้ทั้งใบแก่และใบอ่อน ความเปรี้ยวของใบมันจะมีอยู่
แม่ตุ่มประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหารจังหวัดนครนายกเล่าถึงที่มาที่ไปของการนำมะดันพืชเศรษฐกิจของตำบลท่าทรายมาต่อยอดการถนอมอาหาร
เดี๋ยวจะทดลองความเปรี้ยวกันเนาะว่าใบมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะไม่รู้ลองดู
มันเปรี้ยวมากไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ลองลองชิมดูลองชิมดู
เดี๋ยวลอง อืม
เป็นไง
เปรี้ยวค่ะแต่ว่าไม่เปรี้ยวเหมือนลูกมัน เพราะด้วยในพื้นที่ที่มีการปลูกมะดันจำนวนมากนอกจากการเก็บผลขายการนำใบมะดันมาพอกไข่เป็ดจึงตอบโจทย์การถนอมอาหารและต่อยอดวิถีเกษตรด้วยภูมิปัญญา ป้าตุ่มคะแค่นี้เราก็พอแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างนี้เราจะเอาไปทำอะไรกันต่อคะป้า
เราก็จะไปทำไข่เค็มพอกใบมะดันกันนะคะ หลังจากที่เราเก็บใบมะดันมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันนะคะ เราต้องหั่นแบบให้มันค่อนข้างจะละเอียด
ด้วยแนวคิดจากโครงการทหารพันธุ์ดีโครงการในพระราชดำริที่ทำไข่เค็มใบเตยทางกลุ่มนำมาต่อยอดจนกลายเป็นไข่เค็มมะดัน ป้าตุ่มคะเวลาเราได้มาแบบนี้แล้วค่ะเราเอาไปทำอะไรต่อคะ
เราก็จะพักเอาไว้ต่อไปแล้วก็จะผสมดินสอพองเกลือ แล้วก็น้ำ
ด้วยวิธีการคล้ายกับการทำไข่เค็มทั่วไปแต่รสชาติที่ออกมาจะให้รสชาติที่กลมกล่อมเพราะด้วยรสเปรี้ยวของใบมะดันทำให้ไข่ขาวไม่เค็มแหลมมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเป็นที่ถูกใจของกลุ่มลูกค้า
คือเราได้มาจากโครงการของทหารพันธุ์ดี คือแนวคิดได้มาจากนี้ โครงการทหารพันธุ์ดีเนี่ยเขาจะพอกไข่ด้วย ด้วยใบเตย เสร็จแล้วเขาก็จะใส่ฉลอมฉลอมเพื่อเอามาแจกเกี่ยวกับในหน่วยงานของเขา ตอนนี้เรามาเห็นตัวนั้นแล้วก็มาต่อยอดว่าทำไมอ่ะบ้านเรามันมีใบมะดันตั้งเยอะอ่ะทำไมเราถึงไม่ใช้ตัวนี้มาเป็นจุดขายของเรา เราก็เลยคือได้จากไอเดียมาจากตรงนั้น ก็เลยมาทำเป็นไข่พอกใบมะดัน จุดเด่นก็คือตรงที่รสชาติ คือตัวไข่ขาวเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นจะเค็ม แต่ของเรานี่จะมีจะมีเค็มแบบเค็มกลมกล่อม คือตัวตัวไข่เค็มมะดันนี้การตอบรับนี่ดีมาก คือตอนนี้แม้กระทั่งเราไปออกงานที่ที่เมืองทอง ตัวไข่เค็มของเรานี่ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับ เนื่องจากว่าเป็นไข่ที่เค็มน้อย เค็มน้อยแล้วก็อร่อย แล้วมันก็มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเรา คือมันไม่ได้เป็นไข่ที่ว่าเค็มอย่างเดียว เขาเรียกว่าเค็มนัวๆเค็มกลมกล่อมนะคะ
จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้าน กลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อประจำชุมชนส่งออกไปทั่วประเทศ พอด้วยสูตรเฉพาะทำให้ได้ไข่เค็มที่มีสีสันสวยงามน่ารับประทาน เนื้อนุ่ม เป็นไข่เค็มมะดันที่มีเอกลักษณ์ประจำตำบลท่าทรายจังหวัดนครนายก ซึ่งสามารถแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลาย หาซื้อได้ตามร้านขายของฝากชั้นนำ
ค่ะ หลังจากที่เราได้พอกไข่เรียบร้อยแล้ว ไว้นานเจ็ดวัน ล้างไปทำเป็นไข่ดาว นานถึง สิบแปดถึงยี่สิบ วัน ล้าง แล้วก็เอาไปต้ม ไปต้ม ล้างแล้วต้ม ก็จะเป็นไข่เค็ม ตอนนี้เราจะมาดูว่าไข่ที่เราพอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ล้างแล้วต้มแล้ว สีสันจะเป็นอย่างไร อ้าว เราจะมาดูสินะว่ามันเป็นอย่างไรเลยดูเลยนะว่าไข่ของเราจะมีสีอะไรอ้อสีเหลืองอมส้มสวยงามค่ะ ก็เราจะติดตามคือตัวเองจะติดตามโครงการของทหารพันธุ์ดีมาตลอด แล้วก็การไปดูงานก็เคยไปดูมาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ถือว่าคือหนึ่งคือเราเพียงแต่ดึงเอาส่วนเล็กส่วนน้อยเอามาต่อยอดให้กลุ่มเราเป็นที่หนึ่งเป็นเป็นแบบดีที่สุดเนี่ยเราก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ก็คือจะทำไปเรื่อยๆคือตัวตัวไข่เนี่ยป้าจะต่อยอดเป็นพวกเป็นอาหารเป็นอาหารที่พร้อมทานเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเพจเพจก็คือหมูน้อยไข่เค็มมะดัน หรือไม่งั้นก็ตาม เฟซบุ๊ก ของป้าก็คือกมลทิพย์หนูปั้น และเบอร์โทรศัพท์ก็คือศูนย์ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ค่ะ ศูนย์ของฝากสลันลมค่ะ เป็นศูนย์ของฝากที่มีของฝากเยอะที่สุดงานชัยพัฒนาแฟร์ครั้งนี้ป้าก็จะนำไข่เค็มน้ำมะดันของป้าไปจำหน่ายค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มคนใจสู้กู้วิกฤตถนอมอาหารด้วยนะคะ อ้าวหลังจากที่เราพอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อขั้นตอนต่อไปก็คือการจะแพ็คใส่กล่อง เราจะแพ็คใส่กล่องเพื่อเราเอาไปไปจำหน่ายนะคะ เสียงไก่
ไข่เค็มมะดัน การผสมผสานระหว่างพืชเศรษฐกิจ ไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มมูลค่าของไข่เป็ด แต่ยังช่วยเสริมแกร่งให้กับเศรษฐกิจในชุมชน ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ลิ้มลอง เอ็น บี ที ภาคกลาง รายงาน
หน้าตาผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ